บริษัทแสงเจริญทูลเซ็นเตอร์จำกัด ก่อตั้งปี 2532 ด้วยทุนจดทะเบียน 10 ล้านบาท เพื่อประกอบธุรกิจผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ ด้วยการขึ้นรูปโลหะแผ่นด้วยเครื่องปั๊ม มีโรงงานและสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ 912 หมู่ที่ 15 ถนนเทพารักษ์ ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ต่อมาในปี 2560 ได้มีการเพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น 160 ล้านบาท และย้ายธุรกิจงานบริการซ่อมบำรุง ขนส่งมวลชนสาธารณะมาอยู่ภายใต้บริษัท และดำเนินธุรกิจเรื่อยมา จวบจนปัจจุบัน เราให้ความสำคัญกับคุณภาพสินค้าของเรา และการจัดส่งที่ตรงเวลา เพื่อความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้า ดังคำมั่นสัญญาของบริษัท มุ่งมั่นสร้างคุณภาพงานด้วยใจบริการลูกค้าของเรา
บริษัทแสงเจริญทูลเซ็นเตอร์จำกัดมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการสร้างคุณภาพงานทุกหน่วยงานทุกระบบการผลิตเพื่อตอบสนองความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้าโดยยึดแนวทางปฏิบัติความมาตรฐานการบริหารระบบคุณภาพ IATF 16949 และกำหนดให้มีการตรวจสอบแก้ไขป้องกันเพื่อปรับปรุงระบบบริการคุณภาพอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 32 ปีเรามีความภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์และงานบริการให้กับลูกค้าของเรา
บริษัทแสงเจริญทูลเซ็นเตอร์จำกัด มียอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่อง และยังคงปรับตัวได้อย่างดีเยี่ยมในทุกๆสภาพการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่ผ่านมา ธุรกิจส่วนยานยนต์ บริษัทของเราได้ทำการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ ภายใต้ระบบมาตรฐานสากล ISO 9001 ISO 14001 IATF 16949 ด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยสำหรับการขึ้นรูปเหล็กแผ่นแบบซิงเกิลหรือ Progressive Press และยังมีการนำระบบอัตโนมัติมาใช้ในการผลิตเพื่อความมั่นใจในคุณภาพของสินค้าของเรา ธุรกิจรถขนส่งมวลชน บริษัทของเราทำธุรกิจดูแลซ่อมบำรุงรถขนส่งมวลชนมาตั้งแต่ปี 2523 โดยเริ่มจากยางอะไหล่และเติบโตเรื่อยมา จนกระทั่งปัจจุบันได้รับมอบหมายให้ดูแลทั้งหมด 4 อู่รถประจำทาง คือ 1. อู่รถประจำทางคลองเตย 2. อู่รถประจำทางโพแก้ว 3. อู่รถประจำทางสวนสยาม 4. อู่รถประจำทางบางพูน โดยรับผิดชอบในส่วนของเครื่องยนต์ สภาพช่วงล่าง ตัวถังรอบคันรถ สภาพภายในรถโดยสาร ทั้งนี้ทางบริษัทยังมีหน่วยเคลื่อนที่ฉุกเฉินสำหรับเหตุไม่พึงประสงค์ภายนอกอู่รถประจำทาง ทั้งนี้เพื่อการซ่อมบำรุงที่รวดเร็วและฉับไวที่สุด บริษัทพร้อมพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเติบโตไปพร้อมกับลูกค้าของเรา ด้วยความพึงพอใจสูงสุด ดังคำมั่นสัญญาบริษัท มุ่งมั่นสร้างคุณภาพงานด้วยใจบริการลูกค้าของเรา